มาถึงช่วงของ สี่ หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับ โดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับ มีหุ้นหลายตัวถือว่ามีความโดดเด่นนะครับ น่าสนใจและน่าติดตาม เริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของปูนใหญ่ หรือว่า เอส ซี ซี นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ เพิ่มขึ้น เก้า บาท คิดเป็น สองจุดแปดห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ และตัวที่สองนะครับ คอมเซเว่น นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาท เก้าสิบห้า สตางค์ คิดเป็น แปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับ นั่นคือของสบายนะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สิบเอ็ด บาท สามสิบ สตางค์ เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาท คิดเป็น เก้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสวิงตัวที่สี่นะครับ นั่นคือตัวของเว็บนะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สิบห้า ตังค์ เพิ่มขึ้น หนึ่ง สตางค์ คิดเป็น เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ สี่ หุ้นสวิงวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนแบบว่าอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปลุยนะครับ อย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับ ดูเรื่องราวของกราฟ ดูเทคนิค ดูแนวรับ ดูแนวต้าน รวมถึงจุดคัดด้วยนะครับ เพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มา ซื้อขายนะครับ ในส่วนของ สี่ หุ้นสวิงในวันจันทร์นะครับ